ขอไม่ซ้ำแล้วกันนะคุชชั่นดำโจวีน่าคุชชั่นดำโจวีน่าใช้ละบงใช้ละไม่รอด ไม่เกาะผิว ไม่เซ็ตตัวกับผิวดูคลิปนี้ก่อน จากประสบการณ์ที่ลองใช้มาทั้งวัน ทาแล้วทาอีกลบเข้าลบอีกแล้วคนกดขึ้นมา1 step อันนี้คือเพียงพอต่อทั้งหน้าแล้ว tap tap ให้เข้าพับ เอาหน้าแห้งก่อน กดลงมา ฝากอีกด้านหนึ่งไว้ก่อน กดลงไป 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 กด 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 นี่กด กด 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 เราจะไปแบบไม่ตัดต่อเลยไหม เดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลัง แต่พยายามจะเก็บฟุตให้หมด ตบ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 เป็น cushion ที่ผิวสวย สวยจริง ฉันไม่ได้เถียงโจวีน่า cushion ทำออกมา เชื่อมั่นในโจวีน่าอยู่แล้วว่าทำถึง จากประสบการณ์รุ่นเก่าคือทำถึงจริง เชื่อมั่นในแบรนด์ เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าโจวีน่า เชื่อมั่นในแบรนด์ไทย ผิวสวยจริงแก กดส่วนที่เหลือ หน้าผาก แก้ม กด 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 นี่กด cushion มารอบเดียวนะ ตอนนี้กำลังจะเกลี่ยให้ไปได้ทั่วทั่ว การเตรียมผิววันนี้ก็คือไม่ได้ลงอะไรเลย ล้างหน้าเสร็จเป่าให้แห้งแล้วก็มาเลย เมื่อวานอ่ะ ฉันลบแล้วลบอีกลงแล้วลงอีก <laughs> จนคนพบวิธีใช้แบบเนี้ยโอเคเข้ากับผิวแล้ว แต่มันอาจจะยากนิดนึง มันอาจจะไม่ได้แบบตรงตามสไตล์ที่เราใช้ ครั้งแรกที่เราใช้มันเลยแบบมันแปลกๆเนาะว่า cushion ดำนี้มันเป็น cushion ที่วุ่นวายหรือเปล่า ขั้นตอนเยอะไม่แน่ใจ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยใช้ cushion ตัวไหน ขั้นตอนเยอะยากเตรียมผิวเท่า cushion ดำโจวีน่ามาก่อน ลองเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่เราเสียเงินไป มันไม่มีใครคาดหวังหรอกว่าแบบมันจะใช้ไม่ดีแล้วซื้อมารีวิว คือมันคาดหวังอยู่แล้วแหละว่ามันต้องใช้ได้ดี เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างประมาณหนึ่ง นี่ฉันทำ blush หายไปด้วยนะ ที่ได้มาฟรีฉันแบบ เสียดายว่ะ ตั้ง500กว่าบาทแล้วได้ blush ด้วยอ่ะ อันนี้คือแบบลงสดๆ ให้ดู คือ finish ที่ได้คือผิวสวยจริง มันลอยอยู่บนผิวกลิ้งอยู่บนผิวจริง เป็น finish แบบผิวดูแพงแพงจริงไม่เถียง กด cushion มาปั๊มเดียวคือใช้ได้ทั่วหน้า จะบิ้วก็กลัวจะไม่เซ็ตก็เอาแค่นี้ไปก่อน layer บางๆในการกดครั้งเดียว อันนี้คือ finish ของ cushion ดำตัวหน้าที่ผ่านกล้องหลังนะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 40เราต้องเป่าให้มันเซ็ตตัว ผ่านไป10 นาทีแล้ว จะเซ็ตตัวยังนะ เมื่อดีขึ้นยังไม่เท่าไหร่นะ เคลอมาลอมันต้องไม่หลุดแล้วนะ มันต้องไม่หลุดแล้วนะ ไม่หลุดแล้วจ้ะแต่